ครับเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่ง
ไปเป็น cut off อีกได้ไหม
<laughs> ครับ
ขอเป็น cut off เลยนี่สมัครตรงนี้เลยนี่ครับ เฟอร์มิโนเบอร์เฟอร์มิโน เบอร์เก้า นะ
เพิ่งแพ้ไปนะเมื่อคืนเนี่ย
เออ There's something that the top wants you to know. Best in the world is Bobby Firmino. A number nine. Give the ball, he score every time. เยาวชนนะครับดูนะฮะตัวอย่างที่ดีแม่เสาร์อาทิตย์ การบ้านเสร็จเรียบร้อย <laughs> หรือไปทำเช้าวันจันทร์
ค่อยโอ้โหค่อยไปทำเย็นคืนนี้เลย
<laughs> เฮ้ยสไตล์เดียวกัน
ได้
ไม่ไฟลนตูดไม่
ไม่ไม่ทำ
ไม่ทำ นะ
โอ้ตกใจเหมือนว่าเป็นผมติ๊ก
คุณหมอ คุณหมอสวัสดีค่ะ
โอ้สายโหด กี่รอบแล้วครับทั้งคืนเลยใช่ไหมเนี่ยทั้งวันทั้งคืน
ไม่เพิ่งได้สิบสี่รอบเพิ่งมาต่อเช้า
โอ้โห ไม่ได้หลับได้นอนกันเลย สุดยอด สุดยอด <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศ กิจกรรม วิ่งข้ามคืน พระใหญ่ สุดยอดเลยครับพี่ โอ้โห อันนี้วิ่งจนวิ่งจนทรงผมเป็นแบบนี้เลยนะ <laughs> กี่ยอดแล้วครับ กี่ยอดแล้วครับเนี่ย กี่ยอดแล้วเนี่ย ยี่สิบหกยอดโอ้โหแต่
เปลี่ยนชุดทุกรอบเลยนะ
บรรยากาศ ข้างบนนี่ดีมากเลย อากาศดีมากเลยครับปราศจากแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้หมอกหรือ อันนี้หมอกหรือ
วันครับเมื่อวานก็อย่างนี้ทั้งวันเลย
อันนี้ควันโอ้โหนี่ควันนะครับไม่ใช่หมอก แม่เจ้า
เมื่อวานแบบนี้ทั้งวันเลยครับ
แม่เจ้า นี่ครับอีแตะ ใช้ทำไม คาร์บงคาร์บอน <laughs> นี่แหละครับ ดึกดำบรรพ์ บรรพบุรุษเราก็อีแตะ <laughs> นี่เห็นนี่ไม่ใช่ไม่ใช่หมอกนะครับ ควันนะครับโอ้โห แต่เราอยู่บนนี้อากาศค่อนข้างดี ลม วันนี้เรามาเข้าคอร์ส มาเข้าคอร์สกับสาย endurance สายโหดกัน ทรมานบันเทิง สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับ <laughs> กี่ยอดแล้วครับพี่
ครับ
กี่ยอดแล้วครับ กี่ยอดแล้วครับ ข้ามคืน
ยอดครึ่ง
ยอดครึ่งอ๋อ เพิ่งมา นี่พี่เด่นขาแรงครับขาแรงกี่ยอดแล้วครับพี่
ผมเพิ่งมาครับ
เพิ่งมา อันนี้ต้องขึ้นนี่ป่ะฮะ
เสื้อสวยอยู่ครับ
เอ้าพี่เน่ง สิทธิ์ สิทธิ์พี่ มาซุ่มอยู่นี่เหรอ ไปจอดข้างบนกี่ยอดแล้วเนี่ยพี่
พอแล้วครับคุณหมอสามสิบหก
สามสิบหก
เมื่อตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อวานครับ
สิทธิ์พี่โอ้โหมาแบบซุ่มๆนะครับนี่โอ้แก
ปายูสุดยอดเลย
ห้าสิบแล้ว
ยังไม่เลิกเลย
แกห้าสิบแล้ว
ครับ
อ๋อนี่มาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็
ครับแล้วก็ขึ้น
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับสิทธิ์พี่
ไปบนแล้วครับระบมบนแล้วครับ
โอ้โหสิทธิ์พี่มา
ผมเห็นรถคุณหมอจวดไป
สามสามสิบหก
สวัสดีครับปายุนผมกลับแล้วนะ
สามสิบหก
สามสิบหก
ต้องให้ครบสี่สิบนั่นป๋าบอก
ครบยังพี่ครบยัง
ป๋าบอกให้ครบสี่สิบ
ไม่ครับผมบอกเลิกแล้ว ผมบอกเขาพอแล้ว ตื่นมานึกว่าจะไหว
สิทธิ์พี่สิทธิ์พี่
นึกว่าจะไหว
สิทธิ์พี่ครับนี่นี่คนนี้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ
โอ้โห
บึงแก่นเลสซิ่ง เดี๋ยวนี้แกเป็นเทพแล้วครับ ไปเดี๋ยวเรา เราไม่อู้แล้ว
เอาเลยครับเสร็จคุณหมอแล้วผมกลับแล้วนะ
ขับรถดีๆพี่
กลับแล้วครับผม
แล้วนี่แอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะเมื่อวาน
ผมมาตอนเที่ยงเมื่อวานนี้
มาเที่ยง เขาเริ่มกี่โมงอ่ะหรือมาตอนไหนก็ได้
เขาเริ่ม เขาเริ่มเจ็ดโมงกว่าเริ่มตอนไหนก็ได้ครับแล้วแต่เรา
อ๋อ โอเคครับพี่ขับรถดีๆเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับครับ ได้ครับ
สิทธิ์พี่ผม สุดยอดสุดยอดอ่ะไปไม่ผมมาซ้อมเฉยๆพี่ผมมาซ้อม
ตั้มก็ถามหาอยู่ตั้ม
ฮะ
ตั้มก็ถามหา
อ๋อเอาตั้มก็มาเหรอ
มาแต่เขากลับไปก่อนเดี๋ยวเขามาตอนเช้าอยู่
โอ้โห ป๋าไม่ได้นอนไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ
ป๋าตั้งแต่กี่โมงครับเมื่อวาน
อ๋อมีเงียบตอนกลางวัน
มีงีบอยู่เนาะ
ช่วงบ่ายมันมันแดดอบอ้าวมากว่า
โหอย่างนี้ต้อง
ประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับ
ครับ
ช่วงบ่าย บ่ายสองถึง ห้าโมงเย็น ถึงสี่โมงครึ่งนะ
โหปีหน้านี่ต้องปีหน้าต้องจัดใหญ่แล้วนะนี่ ฮะ
<laughs>
วิ่งข้ามคืนนี่ จัดมากี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งจัด
เพิ่งจัดเอาปีหน้า
เฮ้ยเราจัดนู่นสนุกกว่า ในมอ วิ่งข้ามคืน
อันไหน
มันต้องไม่ได้มูฟมาไกล ในมอสวนเกษตร
งานไหนครับ
ไม่พวกเราจัดกันเองก็ได้
กำลังอ๋อกำลังมีแผนใช่ไหม
จัดซ้อมกันเองก็ได้
อ๋อ ไม่ถ้าอย่างเงี้ย
สักครั้งหนึ่ง
ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันดีครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
ได้
นี่แหละครับ
ได้ได้
ฮะเดี๋ยวนี่
เดี๋ยวต้องมา
ฮะ
ติดต่อเจ้าอาวาส
อ่า
ไม่ต้องเราคือเราไม่ต้องแข่งก็ได้ จัดซ้อมกันเอง
อ่า
challenge กันไป
ใช่ครับ ใครได้
เออ
ใครได้ยอด
มีอะไรก็เตรียมกันมา
อ่า
หรืออาจจะลงขันก็ได้
ครับ
เพื่อเตรียมของกิน
อ่า แต่แต่อย่างนี้ก็ดีนะมีไฟมีอะไร
ครับ
ทีม Wake Up ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
อ่านั้นเราก็เตรียมเฮดแล้วมาเองก็ได้
อ่า
เพราะตรงนี้มันต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ
ค่าส่งค่าไฟค่าหลอดค่า
อ่า
แรมหรือไฟฉายเล็ก
สายไฟ
อ่า แต่พูดถึง เราก็ช่วยเขาด้วยนะ
ใช่
ช่างพงช่างภาพ
ครับ
เห็นมันมีช่างภาพด้วย
อ่า ช่างภาพอยู่ข้างหน้า
อ่า
เตรียมยิงแล้ว
โอ้
เตรียมยิงแล้ว
ปีหน้าปีหน้า
ซาลูกเลยซา
<laughs> กันเองนี่ <laughs> วันนี้มา ซ้อม ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับพระใหญ่นะครับ ก็จะเป็น ลูกเขาเล็กๆนะครับ สนามซ้อมของเรา นักวิ่งขอนแก่นหลายๆท่านนะครับแล้วก็จังหวัดข้างเคียง โดยเฉพาะสาย ultra สาย trail นะครับวันนี้พอดี มีเขามีกิจกรรมนะครับ อของทีม Wake Up นะฮะ ที่จะจัดขอนแก่นยี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็มีป๋ายูนด้วยนะครับ พี วาย ที มาร่วมทำบุญ นะครับ อันนี้แหมเดี๋ยวเดี๋ยว เจอ เบอร์
ถามอะไรผมนะ
เบอร์หนึ่ง ultra ครับไม่ถามครับ <laughs> ห้ามถามห้ามถาม ถามได้ไหมครับไม่ได้ <laughs> โอ้แต่ละคนนี่สุดยอดเลยวิ่งข้ามคืนกันนะครับ ก็กิจกรรม ทำบุญนะฮะ พี วาย ที ปีที่แล้วนะครับที่ ร้อยวันพันไมล์ นะครับ ก็ทีมป่ายูนนะฮะเราก็ ป่ายูนก็ทำเสื้อนะครับแล้วก็ รายได้นี้ก็เอามาบริจาค ทำบุญ ที่วัด สวัสดีครับพี่ ที่วัดผาใหญ่นี่ นี่ทีม ทีมโรดรันเนอร์ครับ กี่ยอดแล้วครับ
เพิ่งจะสองค่ะ
อ๋อ ครับผม เราก็ ยอดที่สองเหมือนกัน วันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะไปถ้าสมัครหน้างานได้จะไปสมัครหน่อย ช่วย ช่วยทำบุญด้วยในงานคือทำบุญไปแล้วที่เรา ที่เรา ทำเสื้อนะครับที่ซื้อเสื้อกับป๋า นะครับ อันนี้ก็ ขาแรงอีกขั้นหนึ่ง โอ้สุดยอดสวัสดีครับ วันนี้มีแต่ขาแรงขาโหดครับ บอกได้เลย ไม่มีต่ำกว่าร้อยครับ ไม่ไม่ อันนี้ก็แฟนแฟนหงนะครับ สภาพแฟนหงแดงนะครับเราไม่บวยติดคอครับวันนี้ไม่พูดเยอะบวยติดคอ ก็ เดี๋ยวจะไปลองถามดูว่าเรา สมัครหน้างาน ลองสมัครหน้างานดูแล้วก็ รับบิบแล้วก็ เก็บ เราเก็บยอดหน่อย จริงๆวันนี้ก็กะ สิบโลพอไอ้สิบยอดพอ โอ้โหตากล้อง
นั่งขาก่อนครับกล้องท่านเร็ว
ตากล้องย้ายย้ายมุมแล้ว <laughs> แต่ละคนนี่ โอ้ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบยอดนะครับที่ ขึ้นมาโอ้โห นี่ป๋านี่ยอดที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ นี่เราดาวดาวฮิว รอบหนึ่ง รอบหนึ่งก็ได้ประมาณ เอ่อ โลนิดๆนะครับ วิ่งลง วิ่งขึ้นวิ่งลงนี่ก็ประมาณสองโล นะครับ นี่นี่นี่มาแล้วครับ โอ้โหนี่ก็ เบอร์หนึ่งเลยนะครับ เบอร์หนึ่ง ultra เลยนะครับเนี่ยสุดยอดครับ นี่ครับ สายสายโหดนี่เขาต้อง วิ่งแบบไม่ใส่เสื้อครับ โชว์ซิกแพค นะครับเดี๋ยว ไปดู บรรยากาศตรง หน้างานนะครับวันนี้ผมแบบเหมือนมาเหมือนมาเขาเรียกว่าอะไร มา crash party เขา <laughs> คือ ก็ป๋าก็ชวนมาอยู่นะเมื่อวานงานเขาเริ่มเมื่อวานเดี๋ยวพอดี เราติดธุระเราต้องทำงาน ก็เลยมาวันนี้ที่จริงก็จะมาซ้อมอยู่แหละ นะครับจะซ้อมเตรียมไป งานเทรลต่างๆก็ เดี๋ยวเราไป ดูตรง จุด ซี พี กลาง นะครับ บรรยากาศ ซี พี กลางนะครับ ดีครับ
สวัสดีค่ะ
กี่ยอดแล้วครับพี่
สองค่ะ
สองเพิ่งมา
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เสื้อแต่ละสี ดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่ห้ายอดนี่เก็บได้ห้ายอดนี่ได้เสื้อนี้ สิบยอด สิบห้ายอดยี่สิบ อันนี้สี่สิบสอง นะครับรวมเกณฑ์ นะ
อย่างน้อยเราก็ ทำได้ตามจำนวน
อ๋อ
ที่เราได้รับ
ถ้ามาสมัครหน้างานนี้ยังได้อยู่ไหมครับ
ได้ครับ
ยังได้อยู่ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องตามหา เอ ที เอ็ม ผมก่อนครับ อ๋อโอเคเดี๋ยว นี่ นะครับนี่ครับเสื้อ สักสิบยอดแล้วกัน เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าร้อย ฮะ
สามสิบสองแล้วครับ
สามสิบสองแล้วสุดยอด แกวิ่งจากที่ผมดำๆตอนนี้กลายเป็นผมทองแล้วครับ <laughs> โอ้ finisher <laughs> เสื้อสวยครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ หกสิบหก หกสิบหกเป็นเพียงแค่ตัวเลข สายอันตราโหดจริงๆครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
ขอบคุณค่ะ
หกสิบหก
หกสิบหกเกิดสองพันห้าร้อยสิงหาก็
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
วิ่งตามภาษาคนบ้านนอกคอกนานี่แหละ
โอ้ย สุดยอดแล้วครับ พระใหญ่นะครับที่พวกเราเรียกกัน นะครับจริงๆก็มีมีชื่ออย่างเป็นทางการนะฮะ มองไปทางโน้นนะครับ อันนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ อ่าไม่ใช่หมอกนะครับ ควัน <laughs> แต่แต่ข้างบนนี้ อากาศปลอดโปร่งเนาะช่างหนุ่ม อันนี้เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งแกแกเดี๋ยวเดี๋ยวแกก้านคอเอาตอนนี้ <laughs> หลบก่อน <laughs> สี่ยอดสี่ยอดแบบเทอร์โบ เนี่ยนะครับบรรยากาศข้างบน อืมข้างบนมันมีลมแต่ถ้ามองไปทางนู้น นู้นนะครับ นะฮะ แต่กล้องอาจจะไม่ชัด ตรงนู้นนะครับ นั่นนะควันเต็มเลยนะฮะแต่ข้างบนนี้ค่อนข้างที่ปลอดโปร่งครับ นะฮะอ๋อนี่ไงนี่ไงชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ วัดพระบาทภูพานคำอ่า วัดพระบาทภูพานคำนี่นะครับสนามซ้อมของพวกผม นะฮะ ก็จะมาเก็บเกณฑ์กันที่นี่ครับ นั่นนะครับ ได้ยินเสียงอยู่นั่นคือป๋ายูนครับ ประธาน พี วาย ที อันนี้คือ ไม่โหดจริง ไม่วิ่ง <laughs> นะครับก็มีที่นี่หินช้างสีและก็ภูกระดึง อันนี้น้องๆนะครับอยู่กันมาตั้งแต่เมื่อคืนสุดยอด โอ้โห สุดยอดจริงเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โหมีมี ไอเขาเรียกว่าอะไรมีมี pacer มี pacer โอ้โห อันนี้เรากลับตัวลงเราก็เจอ พี่อีกแล้วสุดยอดเลยครับ แล้วรอบนี้ก็จะเปลี่ยนชุดอีกใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแกจะเปลี่ยนชุดอะไรนี่ ซี อี โอ ครับไปไหนมาไม่รู้ครับ
เดี๋ยวไปซื้อเสื้อ
โอ้ยอู้ จอมอู้ครับ
เราไปบริจาค
ป๋าป๋าช่วยลากคนนี้ไปหน่อยป๋า ป๋าลากไปหน่อย จอมอู้เนี่ยจอมอู้ <laughs> ร่วมร่วมทำบุญนะครับ กับกับ Wake Up team
ครับผม
ทีมนี้ก็เดี๋ยวจัดขอนแก่นยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
ปีที่แล้วผมเป็น
เป็น sweeper
อ่าไม่ใช่
ครับ
sweeper นะรู้สึกจะเป็น cut off อยู่
<laughs> อ๋อคานอ
ปีนี้ยังเปิดอยู่ไหมครับ cut off
ครับเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่ง
ไปเป็น cut off อีกได้ไหม
<laughs> ครับ
ขอเป็น cut off เลยนี่สมัครตรงนี้เลยนี่ครับ เฟอร์มิโนเบอร์เฟอร์มิโน เบอร์เก้า นะ
เพิ่งแพ้ไปนะเมื่อคืนเนี่ย
เออ There's something that the top wants you to know. Best in the world is Bobby Firmino. A number nine. Give the ball, he score every time. มาละเก็บไม่อู้แล้วไม่อู้แล้วไป ด็อกเคนนะครับวันนี้ มาร่วมกิจกรรม ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บ ขอมาร่วมเลยครับ กิจกรรม ทำบุญ กับทีมปายูนะครับทีม พี วาย ที นะครับ วันนี้มาวิ่ง เก็บเกณฑ์ พระใหญ่ นะครับ เราจะดูซิว่า โอ้โหมีกล้อง <laughs> ซุ่ม <laughs> ก็ กิจกรรมนะร่วมทำบุญ นะครับ ก็มีสมาชิก trail สาย trail สาย ultra มากันหลายท่านเลยนะครับ ขาโหด ขาโหดทั้งหลาย สุดยอด ป๋ายูนนะครับ ก็ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน นะครับผมเพิ่งมาวันนี้ นะครับ ก็ มาร่วม กิจกรรมกับเขาด้วย ออกจากโรงพยาบาลมา โอ้ ไม่ไหวครับ คันมือคันไม้ <laughs> อยากออก มา สัมผัสบรรยากาศแล้วก็ ข้างบน พระใหญ่นี่นะครับที่เราเรียกกัน บรรยากาศข้างบนนี่อากาศนี่ ค่อนข้างที่จะ ปลอดโปร่งนะ นะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยมองลงไปเนี่ย ไม่ใช่หมอกนะฮะ ฝุ่น ฝุ่นทั้งนั้นเลย แต่ข้างบนนี่ ร่มรื่น นะครับ ร่มรื่น โอ้ ก็ วันนี้จริงๆแล้ว ผมตั้งใจจะมาซ้อม นะครับ เตรียม ค่อยๆค่อยๆเข้าตารางเนี่ยครับ ตารางซ้อม ปีนี้ก็จะเน้น trail เน้น ultra นะครับหลังจากที่ จบ full marathon ไป นะครับ โอ้ หอบหน่อยนะครับ เดินขึ้น ก็ยอดที่ สี่ละ นะครับ เพิ่งมา แต่ บางท่าน ยัง คนวิ่งยาว กี่ยอดแล้วครับพี่ ยี่สิบสาม แม่เจ้ามาตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ เข้ามาค้างคืนกันนะครับ ไอ้ยาก็ดีนะ ขอบคุณนะทีม เอ่อ เอ่อ Wake Up นะครับ ขอนแก่น ที่จัดกิจกรรมดีๆนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นะฮะ โอ้แดดเริ่มมาแล้ว นะครับ ก็ ดีนะมีบริการไฟ นะครับไม่มืดนะฮะ ปีหน้า หวังว่าจะได้ จัดอีกนะครับแล้วก็ เพิ่มสมาชิก ปีนี้เพิ่งจัดปีแรก นะครับ ก็มีกันแบบ พี่ๆน้องๆในกลุ่ม พี วาย ที นะครับ ครับปีหน้าหวังว่า ถ้า ใครสะดวก เชิญนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ครับ เอ่อพระใหญ่ นะฮะ งานนี้ก็ได้ทำบุญ ให้กับหลวงพ่อที่วัด อันนี้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมลงชื่อ ชื่อวัดไว้ให้นะครับ เอ่อชื่ออย่างเป็นทางการ เอาโอ้ยอันนี้ ดูนะฮะ ไปละเดี๋ยว ขอขึ้น ยังอีกยังอีกไกลเอาเดี๋ยวเจอกัน รอบที่สิบเก้าสุดยอด checkpoint นะครับนี่ checkpoint checkpoint เติมพลัง
รอบที่สิบเก้า
ศูนย์ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์เก้า เดี๋ยว เติมพลังก่อน เยาวชนสาย ultra ครับ
สายอันต้า
นี่วันนี้ prop วันนี้เน้น prop
เน้นพ็อปแล้วครับ ไม่ไม่เน้นวิ่งแล้วเดินเอา
มีอะไรเป็นมีมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหมนี่วันนี้
ไม่มีเลยครับมีแต่
รองเท้า
รองเท้าของพ่อ
รองเท้า รองเท้าของพ่อ
ใช่
เอา
กางเกงของแม่
เอา
เสื้อมีแต่ของตัวเอง แล้วก็หัวใจที่เอามาสู้นี่แหละ
อ่า นี่หัวใจหัวใจวัยรุ่น
ใช่ครับ
อ่ากี่ยอดแล้วนะ
สิบสี่แล้วครับ
สิบสี่
ใช่
เยาวชนนะครับดูนะฮะตัวอย่างที่ดีแม่เสาร์อาทิตย์ กันบ้านเสร็จเรียบร้อย <laughs> หรือไปทำเช้าวันจันทร์
ค่อยโอ้โหค่อยไปทำเย็นคืนนี้เลย
<laughs> เฮ้ยสไตล์เดียวกัน <laughs> ไม่ไฟลนตูดไม่
ได้ ไม่ไม่ทำ
ไม่ทำ <laughs> นะเรากิจกรรมก่อน
ใช่ครับ
โอ้นี่สุดยอดครับนี่นะน้องปูนน้องปูน
ครับ
โอเค ไปเจอกัน
ครับผม
นะครับตอนนี้กำลัง in trend นะครับ camper van แต่นี้เป็น camper van สุดยอดเลย Isuzu Buddy นี่ Isuzu Buddy นะครับแล้วก็ตรงกับ เดี๋ยวนี้เฉพาะนักวิ่งวันนี้ขอบพระคุณพี่พี่พี่มากเลยนะครับ มา ให้ มาให้พลังงานเติมพลังให้ นี่ครับ Buddy Cup นี่ Camper Van เมล็ดกาแฟนะครับจาก ดอยผักกูดแม่ฮ่องสอน นี่ เดี๋ยวรอบนี้ขอเติมพลังก่อน เติมคาเฟอีนก่อน ยอดที่เจ็ด นี่นะครับ ซี พี ใหญ่ มีขนมปังด้วย นะครับนี่ self-service เลยนะครับ อ่าใครหิวข้าว นี่นะครับ โจ๊ก ไส้กรอก สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวรอบหน้าเราเราเล็งไว้ละ ข้อดีนะครับของ กีฬา ultra หรือ trail หรือสาย endurance นะครับ <laughs> เราก็เดิน เดินแล้วเราก็เนาะ มีความสุข นะครับหิวมาก็ กิน นะครับกินแล้วก็เดินก่อน เดินย่อย แล้วก็ค่อยจวด มีจังหวะจวดเราก็จวด นี่แหละครับ ขึ้นต่อ นี่แหละครับ <laughs> ช่วงกลางคืนก็จะ เนาะ ใครที่ จิตไม่แข็ง ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ญาติพี่น้องเราทั้งนั้นแหละ นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ <coughs> ป่านเดี๋ยวไปต่อ เสร็จเรียบร้อยนะครับ UBR Peak Challenge นะครับต้องขอบคุณน้องๆนี่นะครับวันนี้ checkpoint นะฮะ นะครับห้ามขี้โกงห้ามขี่มอไซค์ ไม่มีไม่มีแบบ <laughs> ไม่มีแบบนะ ห้ามโกงไม่ไม่อยู่ๆแบบมีเพจสามหลุดมานี่ เพจสามขึ้น ขึ้นเขานี่คงคงไม่ได้นะอ่าเดี๋ยวผมหาที่นั่งก่อน โอเค น้องๆนะครับทีม Wake Up น่ารักมาก คอยแจกไม้ไอติม ก็คือ คอนเซ็ปต์ก็คือเก็บ เก็บยอด เอ่อ ก็ Peak Challenge นะครับเก็บยอดเอ่อพระใหญ่นี่นะครับหลวงพ่ออยู่ด้านหลังนี้ เก็บยอดให้ได้มากที่สุด นะครับก็รู้สึกจะเป็นป๋ายูนนะครับนี่ แสดงความยินดีกับป๋าด้วยนะฮะวิ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเก็บไปทั้งหมดห้าสิบเจ็ดยอดด้วยกัน สุดยอดจริงๆอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ หลายคนเป็นห่วงนะครับ ส่งไลน์มาเฮ้ยวิ่งได้เหรออากาศ ฝุ่น ข้างบนนี้ไม่มีนะ ปรากฏข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะโล่ง วิ่งแล้วแบบไม่มีไม่มีไม่เหมือนอยู่ข้างล่างนะครับหมอกเนี่ยเหมือนกับมัน ไอ้ไม่ใช่หมอกควันเนี่ยมันลงล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่เหนือ น้ำทะเลเพราะฉะนั้นก็จะ แล้วข้างบนเนี่ยลม ลมโกรกนะครับก็ค่อนข้างที่จะ สบายและปลอดภัยนะครับ ก็ผมเก็บไปทั้งหมดสิบสองยอดนะครับแต่สิบยอดโดยเป็นทางการนะครับเพราะว่ามามาสมัครหน้างานนะครับ จริงๆแล้วกลับมาซ้อมครับนะฮะเพราะว่า เดือนหน้ามีตาราง เขาสวนกวางครับนะฮะเป็นครั้งแรกนะครับเขาสวนกวางจัดนะครับเทรลนะครับ สามสิบกิโลก็เลยหาโอกาสมาซ้อมนะครับเก็บเก็บเกณฑ์ซะหน่อย นะครับเก็บเกณฑ์ นะฮะ ก็วันนี้แล้วด้วยด้วยได้ช่วยทำบุญด้วยนะครับวันนี้ ก็ยินดีกับ นักวิ่งนะฮะแล้วก็ มีกันไม่กี่คนนะฮะสี่สิบกว่าท่านนะครับก็แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะนะครับ ที่จบภารกิจนี้ได้ด้วยดีนะครับ ส่วน หลายๆคนก็ถามถึงอาการของผมนะตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับขาผมไม่ได้เป็นไรนะนะครับนะฮะที่เป็นห่วงขอบคุณนะฮะที่เป็นห่วงขาผมทั้งเข่าไม่ได้เป็นไรนะครับช่วงล่างยังดีอยู่ปัญหาคือนิ้วโป้งครับนะฮะนิ้วโป้งที่ นิ้วโป้งด้านขวานี่นะครับยังยังม่วงอยู่นะฮะนะครับนิ้วโป้งซ้น นะครับนิ้วโป้งซ้นแล้วก็ ไหล่ ไหล่ซ้ายนะครับ อันนี้ไหล่ซ้ายนี่ เยื่อ เยื่อหุ้มไหล่ อักเสบ แล้วก็มีฉีกเล็กน้อยตอนนี้ก็ยังทำกายภาพอยู่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ นักกายภาพนะครับคุณหมอนะครับที่โรงพยาบาลนะครับ ที่ช่วยดูแลผมนะฮะโรงพยาบาลขอนแก่นรามนะครับนักกีฬาขอนแก่นนะครับก็แนะนำนะฮะนะครับเป็นศูนย์กีฬานะครับก็จะมีเครื่อง กระตุ้นด้วยแม่เหล็กนะครับ อันนี้ลงความลึกนะครับกระตุ้นแม่เหล็กลงไปเนี่ยนะครับลดอาการอักเสบได้ถึงสิบเซนเลย นะครับแล้วก็มีเลเซอร์นะครับเลเซอร์นี่ใช้ช่วงแรกๆนะฮะ อันนี้ลงได้ประมาณหกเซนนะครับแล้วก็จะมีกระตุ้นด้วยไฟฟ้านะครับเป็นคลื่นนะครับ กระตุ้นแตะนี่นะครับอย่างที่รูปเนี่ยนะครับ <coughs> นะครับแล้วก็มีประคบเย็น ผมก็ยังเหลือกายภาพอีกสองครั้งนะครับวันนี้ก็ แอบแอบมาวิ่งนะครับแอบแอบมาวิ่ง ก็คืออย่างที่บอกนะฮะมันมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับช่วงล่างนะมันก็คือ โอ้ หลวงพ่อทำวัดแล้ว หลวงพ่อทำวัดแล้ว เพลแล้วใช่ไหมนี่ เพลหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวรอก้นเพลแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอก้นบาทวิ่งลงไปพอดีเลย อ่า ก็ นะครับก็ เป็นเป็นช่วงช่วงบนนะครับที่ที่บาดเจ็บนะครับก็ขอบคุณนะขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงนะฮะ ก็ทีแรกว่าจะ รีวิว โน่นนั่นนี่ปรากฏ ผม อยู่ในโรงพยาบาล สี่วัน นะครับห้าวันสี่คืน นะครับ ก็ ถึงถึงได้ กลับบ้านนะครับตอนนี้ก็เพิ่งได้กลับมาทำงานนะครับ แล้วก็วันนี้บังเอิญ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ได้ทราบข่าวมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะครับแต่พอดีเมื่อวานนี้จริงๆก็อยากมานะแต่แต่งาน พอดีติดติดงานแล้วพอดีเมื่อวานนี้ผมผมต้องทำกายภาพด้วยนะครับก็เลยก็เลยไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสมาร่วม เริ่มวิ่ง รายการนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็วันนี้นะครับ จบไปเรียบร้อยนะครับ UBR Peak Challenge นะครับสองพันยี่สิบสองเป็นครั้งแรกนะครับ รอบหน้านะครับใครที่สนใจนะฮะนะครับปีนี้เป็นเป็นเป็นครั้งแรกเราก็มาทดลอง test route กันนะครับ ปีหน้านะครับ ว่างเชิญครับนะฮะเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ พระใหญ่ ไว้พบกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ ไว้พบกันครับ สวัสดีครับ